รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมืองไทยดีดีวันนี้พบกับผมวิทยาจันมานะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนั้นเป็นอีกหนึ่งจังหวัดในภาคตะวันออกนะครับที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจนั้นมากมายว่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับรวมถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ด้วย ที่จังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้นะครับมีเรื่องราวของธรรมชาติที่น่าสนใจก็เยอะ เรื่องทางประวัติศาสตร์ ก็เยอะครับวันนี้ครับเรามาหนึ่งในสถานที่ที่มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์เกิดขึ้นนั่นคือที่มณฑลทหารบกที่ สิบสอง นะครับค่ายจักรพงษ์ครับซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ทางทหารก็จริงแต่ก็มีการเปิดให้ประชาชนนั้นเข้ามาศึกษาเรียนรู้มาท่องเที่ยวได้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ครับซึ่งในวันนี้นะครับเรื่องราวที่เราจะนำเสนอในรายการวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรมีอะไรที่น่าสนใจในพื้นที่แห่งนี้ของมณฑลทหารบกที่ สิบสอง ไปติดตามชมกันครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับค่ายจักรพงษ์แห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองปราจีนบุรีครับ และสถานที่แห่งนี้ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดปราจีนบุรีที่เราไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งครับ ซึ่งประชาชนทั่วไปนั้นสามารถมาเยี่ยมชมกันได้เป็นประจำทุกวันครับ
ครับก็ในส่วนของมณฑลทหารบกที่สองครับก็ได้รับ ในส่วนของนโยบายกองทัพบกนะครับในเรื่องของการเตรียมพื้นที่นะครับ ในเรื่องของที่ท่องเที่ยวซึ่งกองทัพบกเนี่ยมีนโยบายในการที่จะเปิดค่ายนะครับให้กับประชาชนเข้ามาท่องเที่ยวเช่นเดียวกันครับมณฑลทหารบกที่สองเนี่ยก็ก็ได้มีพื้นที่ที่สำคัญต่างๆนะครับที่จะเรียนเชิญประชาชน ทุกทุกส่วนนะครับ ได้มาเยี่ยมชมนะครับสำหรับค่ายจักรพงษ์นะครับ ก็เป็นค่ายที่เก่าแก่แบบตะวันตก ค่ายแรกแห่งประเทศไทยนะครับในเรื่องของยุทธศาสตร์การพัฒนานะครับก็ได้มีการประสานกับในส่วนของส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการเตรียมการนะครับเพื่อจะรองรับในส่วนนี้ให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องออฟครับ
พี่ ตัวแทนจากกองกิจการพลเรือนของมทบสิบสองนะครับ
ครับ
นะครับพี่นุกูลอ่าขออนุญาตพี่แนะนำท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับผมพันโทนุกูลภูลสวัสดิ์นะครับรองหัวหน้ากองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่สิบสองครับ
ครับวันนี้ก็มารบกวนพี่นุกูล
ครับยินดีครับ
นะครับในการที่จะพาผมและท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเที่ยวชมในส่วนของพื้นที่ของมทบสิบสองเนี่ยหรือค่ายจักรพงษ์นี่แหละในวันนี้วันนี้เปิดค่ายกันเลย
ครับ เปิดค่ายเลยครับยินดีครับยินดีครับ
นะครับ แล้วทำไมจุดแรกต้องมาที่นี่ก่อนล่ะครับ
อ๋อตรงนี้เป็นพระบรมรูปของจอมพลสมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งค่ายจักรพงษ์แห่งนี้นะครับ
ครับ อืม
สำหรับอนุสาวรีย์แห่งนี้นะครับก่อสร้างไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์นะเมื่อค่ายเนี่ยมีอายุ
ครับ
ห้าสิบ ปีในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ
โอ้
โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลานะครับใน สองพันห้าร้อยสิบสอง เนี่ยจอมพลถนอมกิติกจรนะครับซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับได้เดินทางมาวางศิลาฤกษ์นะครับ
ครับ
แล้วก็ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า
ครับ
นะครับในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยได้เสด็จมาทรงเปิดอนุสาวรีย์ นะครับแห่งนี้นะครับ เราจะยึดถือวันที่ สิบสี่ ตุลาซึ่งเป็นวันที่วงคต
ครับ
ของพระองค์ท่านนะครับเป็นวันสำคัญหนึ่งนะครับของชาวค่ายจักรพงษ์นะครับ
โอ้แต่ว่าที่นี่นี่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นี่ยาวนานโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงด้วยที่นี่
ครับ
นะครับแล้วก็ ยิ่งปัจจุบันนี้เปิดให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมได้เลย
ครับผม
นะครับเยี่ยมชมได้เลยแต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกก็คือ จริงๆมันมีหลายจุดใช่ไหมครับพี่อันนี้คือไฮไลท์และจุดหนึ่งต้องมาที่แรกแล้ว
อันนี้ไฮไลท์ ครับที่แรกที่ต้องมาสักการะ
มี มีตรงไหนยังไงอีกบ้างครับพี่
นะครับ สถานที่ต่อไปที่น่าติดตามก็คือในเรื่องของกรมพระตำราแล้วก็พิพิธภัณฑ์เป็นพิพิธภัณฑ์ของหน่วยซึ่งแต่เดิมตรงนั้นนะครับ เป็นกองบัญชาการนะครับเดี๋ยวเรามีโอกาสเข้าไปดูก็จะเห็นในรายละเอียดในพิพิธภัณฑ์ว่ามีอะไรอยู่นะครับ
อ่าเอาเป็นว่าจะไปตรงไหนยังไงนะครับท่านผู้ชมต้องติดตามดูนะครับไปกันเลยไหมครับพี่
ครับเชิญครับ
ไปครับ จุดตรงนี้ครับคืออะไรครับพี่
ตรงที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เป็นอนุสถานอนุสรณ์สถานอนุสาวรีย์วีรไทยนะครับซึ่งจัดสร้างขึ้นเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง
ครับ
ในยุคนั้นก็มีพลตรีครวนสุธานินนะครับท่านเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
ครับ
สิบสอง
อืม
ก็มีดำริจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็น อนุสรณ์สถานสำหรับให้อนุชนรุ่นหลังได้ระลึกถึงวีรชนของเหล่าทหารทหารกล้านะครับที่ได้
ครับ
ได้มีการเข้านำกำลังเข้าไปสู้รบในสงครามอ่าวตังเกียนะครับ
อืม
ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยมี พลเอก มังกรพรหมโยธีนะครับซึ่งเป็นแม่ทัพภาคในกองกำลังบูรพาขณะนั้นนะครับนำกำลัง
ครับ ครับ
เข้าไปสู้รบนะซึ่งขณะนั้นเนี่ยเรามีเหล่าทหารที่ สูญเสียจากการสู้รบจำนวนเจ็ดร้อยหกสิบท่านด้วยกันนะครับ
อืม
ซึ่งต่อมาเนี่ย เมื่อพลเอก มังกรพรหมโยธีนะครับได้เสียชีวิตลงนะครับญาติ ของของพลเอกมังกรเนี่ยท่านก็ได้เอาอัฐิของพลเอกมังกรเนี่ยมาบรรจุไว้ อนุสรณ์สถานแห่งนี้นะครับรวมเป็นทั้งหมดเจ็ดร้อย
อืม
กับอีกหนึ่งท่านนะครับ
อืมครับ
สำหรับผู้สูญเสียนะครับโดยในทุกปีในวันที่แปด ธันวาคมนะครับของทุกปีจะมีพิธีวางพวงมาลาและทำบุญ ถวาย เป็นกุศลให้กับเหล่าทหารทหารนะครับในทุกๆปีณที่แห่งนี้นะครับสำหรับแหล่งน้ำตรงด้านข้างที่เห็นอยู่เช่นเดียวกัน
ครับ เนี่ยว่าว่าว่าจะถามพี่อยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ แหล่งน้ำนี่คือเราเราเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติ หรือว่าเราสร้างขึ้นมาหรือว่ายังไงฮะตรงนี้
แหล่งน้ำนี้ได้มีการแปรสภาพเพื่อมาใช้ประโยชน์แต่เดิมเนี่ยเป็นบ่อศิลาแลง
ครับ อ๋อเหรอ
นะครับเป็นบ่อศิลาแลงเนื่องจากพื้นที่
ตั้งแต่ เก่าๆนั่นเลยใช่ไหมครับ
ครับพื้นที่ดงพระรามแห่งนี้นะครับพื้นดินเนี่ยจะเป็นโครงสร้างหลักๆเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่มีแร่ นะครับมีแร่แร่นะครับแล้วก็
อืม
จะเป็นศิลาแลงซะส่วนใหญ่นะพื้นที่ในบริเวณโซนนี้นะครับน้ำท่วมไม่ถึง หลุมตรงนี้สันนิษฐานว่าเคยเคยโดนระเบิดลงนะครับแต่อันนี้ไม่ไม่ไม่มีหลักฐานยืนยัน
อืม ครับเป็นการสันนิษฐานเป็นข้อสันนิษฐานอืม
สันนิษฐานเอาคร่าวๆ ต่อมาในความเจริญเข้ามาแล้วมีมวลชนเข้ามาพักอาศัยตลอดจนข้าราชการ ในในในค่ายเนี่ย ซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลายหน่วยนะครับจำเป็นก็ต้องมี
ครับ
การส่งบำรุงในเรื่องของแหล่งน้ำที่มาจับใช้ในการอุปโภคบริโภค
ครับ
นะครับ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับนอกจากตรงนี้นะครับ
ครับ
ในพื้นที่ของค่าย ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกจิ๊บจิ๊บนะครับของเล็กๆน้อยๆซึ่งจริงๆมีของดีเยอะ
ครับ ครับ
แต่วันนี้แค่ส่วนหนึ่งนั่นเองมาชิมลางไปเลยไหมครับพี่ไปครับ
ครับเชิญนะครับครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นจุดเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อีกจุดหนึ่งภายในพื้นที่ของค่ายจักรพงษ์แห่งนี้ครับ ตรงนี้คืออะไรครับพี่
ตรงนี้คือศาล เจ้าพ่อหมื่นวิเศษเทพฤทธิ์นะครับหรือเรียกกันโดยทั่วไปที่เป็นที่รู้จักของชาวปราจีนบุรีก็คือศาลเจ้าพ่อต้นกระบอกนะครับ ซึ่งศาลเจ้าพ่อต้นกระบอกนี้ก็เป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งอยู่คู่กับค่ายจักรพงษ์มาช้านานคาดว่าน่าจะ ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองในราวๆยุคใกล้เคียงกันกับการก่อตั้งค่าย ตอนนี้มันมีตำนานเล่ามานะครับอันนี้เป็นตำนานคาดว่ามันน่าจะเกิดก่อนในสมัยอยุธยา ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยก็เป็นห่วงที่พม่าได้มีการ เข้าลุกรานประเทศไทยในสมัยอยุธยานะครับตอนนั้นนะครับ หมื่นวิเศษเทพฤทธิ์นะฮะก็ได้มีการ หนี จากการลุกรานของของพม่านะครับโดยโดยเอาเจ้านายของตัวเองมาด้วยนะครับ
ในช่วง
ได้มีการหนีพม่ามาทางทิศเหนือแล้วก็คือมาตรงพื้นที่แห่งนี้นะครับ
ครับ
จนในที่สุดเนี่ยคือเดิมเนี่ยคิดคิดว่าจะไปที่เมืองพิมาย
อ๋อทางทางด้านนี้
นะไปพิมายแต่ไปไม่ถึงนะครับตัวเองมาหมดแรงซะก่อนนะครับมาหมดแรงก่อนแล้วก็เลยยืน ยืนตายที่ใต้ต้น มะลื่นหรือต้นกระบอกนะครับซึ่งการยืนตายนั้นมือทั้งสองข้างก็ยังถือดาบและหอก นะครับสำหรับที่แห่งนี้มันมีปรากฏการณ์หลายๆอย่างจึงมีการสร้างตรงนี้ให้เพื่อเป็น
ครับ
รำลึกถึงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาในอดีตนะครับแต่ทุกปีเนี่ยในการที่มี มีการ พิธี น้อมรำลึกถึงงานวีรไทยก็จะมีการบวงสรวงที่นี่เป็นประจำต่อเนื่องไปในคราวเดียวกัน
ครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีเวลาว่างแวะเข้ามาก็หาโอกาสมาสักการะได้
นะครับ ได้เลยครับที่นี่เปิด
นะครับ
ตลอดเลยครับยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับแต่ตอนเย็นก็อาจจะมีการปิดแต่เช้าก็จะมีหน่วยทหารที่รับผิดชอบมาดูแลนะครับเปิดให้สักการะตลอดนะครับ
ครับงั้นเดี๋ยวไปจุดต่อไปเลยครับผม
ได้ครับเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับพี่นุกูลก็พาผมมาจุดไฮไลท์หลักอีกจุดหนึ่ง
ครับ
นะครับของที่นี่นะครับแต่ก่อนที่จะพูดถึงตรงนี้ผมสงสัย มีอยู่ทางด้านเนี้ยข้างๆข้างๆพี่เนี่ย
อ๋อ คือ ขออนุญาตอยากเดี๋ยวพี่เรียนให้น้องออฟฟังนิดนึงนะตรงสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นตึกกองบัญชาการ
คือคือคืออะไร ครับ
นะครับใน ที่ใช้ในอดีต
ในอดีตเลย
นะครับของสร้างมาในห้วง ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็หลังจากที่มีการก่อตั้งค่าย นะครับสำหรับถ้ามองออกไปตรงด้านนอกทางด้านซ้ายมือของผมนี่ตรงนั้นจะเห็นเป็นเทวรูป
ใช่ผมเห็นเป็นเป็นเทวรูปอะไรอย่างเงี้ยพี่
นะฮะเป็นเทวรูปก็เรียกปัจจุบันเนี่ยเราขนานจะใช้คำเรียกว่ากรมพระตำรา นะครับ
ทำไมเรียก
เทวรูปหลังดังกล่าวเนี่ยได้นำมาจากกำแพง วัดแก้วพิจิตร นะกำแพงวัดแก้วพิจิตรเนื่องจากว่าในในในสมัยนั้นเนี่ย
อ๋อครับ
สมเด็จพระสังฆราชได้เสด็จมามาที่วัดเห็นว่าที่วัดเนี่ยมีการนำเทวรูปไปประดับไว้บนกำแพง ท่านเห็นว่ามันไม่เหมาะสมเนื่องจากว่า
อืม
เทวรูปเนี่ยเป็น สัญลักษณ์ในการสื่อ ในเรื่องของ สืบทอดในเรื่องของศาสนาพราหมณ์
ครับ
นะครับ ดังนั้นก็เลยมีดำรัสให้ ไปหาที่สำหรับเอาไปนำประดิษฐานไว้ให้เหมาะสม
ให้เหมาะสม
นะครับในยุคสมัยนั้นเนี่ยก็เลย ได้มีการนำเอามาไว้ตรงนี้ถามว่าทำไมใช้คำว่ากรมพระตำราเนื่องจากว่าค่ายทหารเนี่ยเป็นค่ายทหารแห่งแรก คำว่า กรมพระตำราก็คือคือการเป็นแบบอย่าง
อ๋อ
นะครับการเป็นแบบอย่างเป็นแบบธรรมเนียม
ครับ
นะครับก็ก็จึงนำเอามาไว้ประดิษฐานไว้ตรงสถานที่ดังกล่าว
กรมพระตำราเนี่ยมีความเกี่ยวพันเรื่องอื่นด้วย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 หรือเปล่า
ก็เท่าที่ทราบมาเนี่ย อันเนี้ยผมก็ยังไม่ทราบรายละเอียดแน่นอนแต่ผมก็คิดว่าน่าจะสืบเนื่องมากับ พระรามแผงสอน
เพื่ออะไรครับ
พระรามแผงสอนที่อยู่ตรงอาคารบ้านพักเป็นเทวรูปเหมือนกัน
อ๋อ
สมัยเด็กๆเนี่ย <laughs> เขาเรียกอะไรพระลักษณ์พระรามภาษาเด็กๆคุยกัน
อ๋อ
นะครับพระลักษณ์ผมก็ยังเห็นเอ๊ะพระลักษณ์อยู่ตรงไหนไม่เคยเห็นเพิ่งมาจินตนาการสื่อสอดคล้องกันว่าเออตรงนี้สงสัยน่าจะเป็นพระลักษณ์ที่เขาว่ากันแต่ตรงนั้นน่ะคือเป็นพระรามเพราะมีรูปเทวรูปแผงสอนอยู่
หรือเปล่า อ๋อ
นะครับตรงนั้นนะครับก็เป็นประติมากรรม
ก็ถือ ถือว่าเป็นกิมมิค
ครับ
นิดๆนะครับที่ที่ในค่าย
ครับ ครับ ครับ
เอ่อจักรพงษ์แห่งนี้
ครับ
ไหนๆถ้าใครมาแล้วไปดูทั้งสองจุดแล้วกันสององค์นะครับอีกองค์หนึ่งพระรามที่คาดเป็นพระรามอยู่ทางด้านนู้น
ครับ ด้านโน้นครับ
ส่วนอยู่ด้านหน้านี่คือ
กรมพระจำรา
กรมพระตำราซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นพระลักษณ์นะครับอ้าวทีนี้มาที่
นะครับ นะ เด็กๆสมัยเด็กๆนะส่วนตรงด้านหน้าจะเห็นเป็นเสาไม้เก่าๆปลายคดๆงอๆเนี่ย
ใช่พี่อันนี้เหมือนกับเป็นไม้แท่งเดียวเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับอันนี้คือเสาธงเสาธงที่สร้างมาอยู่คู่กับค่ายนะครับ
อ๋อตั้งแต่แรกเริ่มเลย
ครับเกือบร้อยปีแล้วเหลือเท่าที่เห็นส่วนด้านปลายเนี่ยมันเคยหักมานะครับได้มีการหาไม้
ครับ
เอาไปทำเพื่อจะคืนสภาพแต่ไม้ที่ทำเนี่ยเป็นไม้เนื้ออ่อนรู้สึกเป็นยูคา
อืม
นะครับทางยอยก็เลยเอามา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 ต่อไว้ให้มันครบ ลักษณะเพื่อจะสื่อในเรื่องของเอกลักษณ์
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ในความเสมือนจริงเนี่ยก็ยังยังไม่ค่อยเหมือนนะแต่ในส่วนโครงสร้างส่วนล่างเนี่ยก็ยังเป็นของของเดิมอยู่
อืม แต่ฐานนี่คือแน่นอนของดั้งเดิมเลยกองบัญชาการแห่งนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ชัดเจนสองสี่หกเจ็ดนะครับ
ครับ กองบัญชาการแห่งนี้เนี่ยมาเป็นอาคาร
เจ็ด ครับ
แบบปูนปั้น ในสมัยยุครัชกาลที่ห้า นะครับซึ่งประติมากรรมเนี่ยจะเห็นจะสอดคล้องคล้ายๆล้อกับทางตึกเจ้าพระยา
แนว อ๋อแนวตะวันตกหน่อย
วัดแก้วพิจิตรนะฮะออกจากแนวแนวแนวนั้นนะครับซึ่งตัวอาคารเนี่ยจะเป็นอาคารสองชั้นมีห้องใต้ดินสังเกตด้านล่างเห็นไหมจะมีช่องระบายอากาศ
อืม ครับ อ๋อมีระบายอากาศ อืม
นะครับเป็นอาคารสองชั้นนะครับสำหรับรายละเอียดห้องรายละเอียดของห้องต่างๆอันนี้ข้อมูล ตัวผมเองยังไม่มีนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการ
ครับ
ใช้ให้เกิดประโยชน์ ในเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อให้เป็นแหล่งในการศึกษาประวัติศาสตร์ของค่าย
อืม ครับ
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการของงบประมาณกับสำนักงานการท่องเที่ยวเช่นเดียวกัน นะครับซึ่งได้ให้ความสนใจในตัวอาคารนี้เป็นลำดับแรกนะครับก็กำลังทำประมาณการ
ครับ
นะครับปัจจุบันนี้ก็เราก็มีนักท่องเที่ยวที่มีมาจากองค์กรต่างๆแล้วก็นักเรียนของโรงเรียนค่ายจักรพงษ์นี่เราเนี่ยแหละ พยายามที่จะสอนบุตรหลานเราเนี่ยให้ ให้ทราบถึงรากเหง้าของความเป็นคนไทยนะครับเลยเอา นำมา ชมนิทรรศการข้างในนะซึ่งมันก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อย
ครับ
เท่าที่ควรนะครับเมื่อท่านขึ้นกระไดไปเปิดประตูจะเจอห้องโถงด้านกว้างนะครับตรงนั้นจะเป็นห้องสำหรับจัดแสดงเกี่ยวกับยุทธภัณฑ์อาวุธ ชนิดต่างๆนะครับที่ใช้ในสมัย
อืม
ยุคก่อนหน้านี้นะครับส่วนทั้งปีกทั้งสองซ้ายและขวาเนี่ยก็จะเป็นห้องทรงงาน
ครับ
แล้วก็เป็นที่สำหรับเก็บในเรื่องของ ถ้วยโฉชาม และเครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆที่ใช้สำหรับการเลี้ยงดู
ครับ
ซึ่งกองทัพบกใช้ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับมีใช้อยู่ใช้จริงนะครับส่วนเดินขึ้นบันไดด้านบนไปเนี่ยก็จะมีห้องโถงเช่นเดียวกันที่ตรงกับด้านล่างที่ตรงนั้นเราจะเอาลายพระหัตถ์
ใช้จริง
ไปประทับไว้
เอ๊ะ
ลายพระหัตถ์อันนี้ก็คือลายพระหัตถ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา
ครับ อ๋อที่ท่าน
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเปิดพระอนุสาวรีย์เมื่อปีพ.ศ.
อ๋อเปิด
สองพันห้าร้อยสิบห้า
ครับ
นะครับท่าน อันนี้ลายพระหัตถ์แท้ๆของแท้นะครับมีอยู่ที่นี่นะครับ
โอ้โหนอกจากนี้ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเห็นว่าข้างๆก็มีตัวอาคารโบราณอยู่ด้วยที่ใช้ประโยชน์กับทางราชการอยู่ปัจจุบันนี้ที่อยู่ถัดไปด้านหลังใช่ไหมครับ
ครับ ด้านด้านหลังตรงนั้นจะเป็นตึกทรงอาคารคล้ายๆกัน
ครับ
สถาปัตย์อยู่ในยุคเดียวกันตรงนี้ปัจจุบันนี้เราเป็นใช้เป็นสถานที่สำนักงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ ของมณฑลทหารบกที่สิบสองปัจจุบันอาคารทั้งสองแห่งนี้ ได้มีการขึ้นทะเบียนกรมศิลป์เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมันก็เป็นข้อดีการขึ้นทะเบียนกรมศิลป์เนี่ยแน่นอนว่า สมบัติทั้งสองชิ้นนี้ จะต้องอยู่คู่กับเมืองไทยไปอีกชั่วฟ้ากาลนานเลยครับ
ท่านผู้ชมครับมาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้เห็นมีเสียงนกเสียงกาต้นไม้ร่มรื่นนะครับเรายังอยู่ภายในค่ายจักรพงษ์อยู่นะครับไม่ได้ออกมานอกค่าย
ครับ ยังอยู่ในค่ายอยู่ครับ
ยังนะครับแต่ก่อนที่จะมาถึงจุดตรงเนี้ยผมเห็นเขียนไว้ละอุโมงค์โบราณนะครับแต่อยากจะถามพี่นุกูลก่อนว่า ผมเห็นบ้านเรือนที่ค่อนข้างเก่าแก่
ครับ
ใช้คำว่าโบราณได้นะพี่นะโบราณเลยครับ
ครับ โบราณเลยครับ
ยังมีคนอาศัยอยู่ไหมแล้วเป็นที่สถานที่ยังไงที่ที่ใช้ประโยชน์ยังไงในค่ายครับ
ครับสำหรับอาคารบ้านเรือนเก่าแก่ที่เห็น ที่ที่ตามรายทางที่เราเดินทางมาตรงจุดนี้นะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาคารที่พักของสำหรับนายทหารชั้นสัญญาบัตรในระดับต่างๆนะครับถ้าท่านมองผ่านตรงจุดนี้ที่ผมยืนไปจะเห็นด้านหลัง มีอาคารไม้อยู่สองหลังนะตรงนั้นเป็นเป็นเรือนพักของนายทหารสัญญาบัตร
ครับ
นะครับระดับชั้นในร้อยนะครับที่ผ่านมาหลังใหญ่ๆส่วนใหญ่จะเป็นระดับฝ่ายเส นะครับฝ่ายเสนะครับซึ่งหลายๆหลังเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งานเนื่องจากว่ามันชำรุดทรุดโทรมไปเยอะ
อืม ครับ
นะครับ ทางกองทัพเนี่ยก็มีงบประมาณไม่มากนัก นะที่ให้หน่วยในการทนุบำรุงอันไหนที่ยังทนุบำรุงได้ก็ยังใช้เป็นที่พักก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่
ครับ
นะครับหากเป็นไปได้เนี่ยนะทางมณฑลทหารบกที่สิบสองเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ดูแลค่ายจริงๆแล้วก็มีเจตนารมณ์ที่อยากจะทำให้พื้นที่เหล่านี้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวในทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของจังหวัดอีกแห่งหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยปัจจุบันเนี่ยกำลังได้รับความนิยม นะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเป็นอย่างดีนะครับ แนวคิดเนี่ยถ้ามีงบประมาณในการซ่อมบำรุงอาคารเหล่านั้นเนี่ยเราก็จะ พัฒนาให้เป็นที่พักนะครับซึ่งให้ผู้ที่สามารถที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในสถานที่หรือในค่ายแห่งนี้ได้ย้อนไปอยู่ในในในบรรยากาศในในยุคนั้นนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนที่มีความสนใจ นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวดังกล่าวก็ยินดีนะครับ
ครับ ทีนี้มาที่อุโมงค์โบราณตรงนี้ อุโมงค์นี่
ครับ
ที่มาที่ไปยังไงครับพี่
ครับอุโมงค์โบราณที่เห็นเนี่ยครับมันจะสร้างตั้งแต่สมัยพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบแปด ซึ่งขณะนั้นน่ะมีพลเอกพยุหพันเอกสฤษดิ์ยุทธศิลป์ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สองในขณะนั้นนะครับ
ครับสมัยนั้น
ขณะนั้นเรามณฑลทหารบกที่สองเรามีชื่อเรียกว่ามณฑลทหารบกที่สอง
ครับ
นะครับท่านได้ใช้แรงงานจาก เรือนจำนะครับนักโทษที่อยู่ในเรือนจำมาทำการขุด หลุมนะครับซึ่งมีความลึกประมาณเกือบ สี่ถึงห้า เมตรโดยประมาณนะครับแล้วความกว้างของตัวหลุมเนี่ยประมาณ เจ็ดเมตรเก้าสิบ
ครับ
คูณแปดเมตร นะครับ ในด้านล่างเนี่ยจะมีรางรถไฟคู่หนึ่งรางหนึ่งสายนะครับ
ครับ
สันนิษฐานว่าน่าจะเอาไว้สำหรับ เคลื่อนย้ายสิ่งของที่เป็นหนักๆนะครับ สิ่งของที่ว่านี่น่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องกระสุนระเบิดอะไรต่างๆนะครับเนื่องจากว่าดูลักษณะทางกายภาพในการจัดสร้างเนี่ยจะมีปล่องอยู่สี่ด้านแน่นอนนะครับในคลังยุทธภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเมื่อมีการจัดสร้างไม่ว่าจะอยู่ใต้ดินก็ดีหรืออยู่บนดินก็ดีจำเป็นต้องมีอากาศให้ระบายและถ่ายเท เพื่อไม่เกิดป้องกันไม่ให้เกิดการเกิดอุบัติเหตุในเรื่องของการระเบิด
พี่เคยลงไปไหม
นะครับ เคยครับผมลงไปสองครั้งแล้วครับล่าสุดเมื่อ
ครับ
อาทิตย์ที่แล้วก็ได้ลงไปนะครับลงไปดูสภาพแล้วก็ไปถ่ายภาพ
ครับ
ข้างในใต้ท้องใต้ท้องอาคารใต้เพดานต่างๆเพื่อจะทำประมาณการในการของงบสนับสนุนในการบูรณะซึ่งเราได้มีการออกแบบทำทางเดินลงไปเลยนะจะขุดเป็นทางเดินแล้วมีหลังคา
ครับ
หลังคาสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมชมสามารถเดินลงไปได้เลยแต่ปัจจุบันนี้ยังอยู่ระหว่างดำเนินการของงบนะครับ
พี่ปูน
ครับผม
อยู่ในค่ายเหรอเนี่ย
โอ้นี่ในค่ายครับ
ผักเผือกเนี่ย ตรงตรงตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ที่จัดเอาไว้ยังไงพี่ตรงนี้
ตรงนี้มันเป็นศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยนะครับซึ่งพื้นที่แห่งนี้เดิมเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่
ครับ
ที่สังเกตว่าด้านหลังจะมีอาคารอยู่สามหลังทรงโบราณนะครับ
เดี๋ยวผมก็จะถามพี่ด้วยเหมือนกันเพราะว่ามีเขียนพศบอกด้วย
นะฮะ ครับ
สองสี่หกแปด
สองสี่หกแปด นะครับก็สร้าง
โอ้
อยู่ในราวๆช่วงต้นๆการสร้างค่ายในปีหกสอง หกศูนย์ประมาณนั้นนะครับอยู่ในยุคเดียวกันนะครับ
ครับ
ประติมากรรมก็คล้ายๆกัน นะครับเป็นประติมากรรมคล้ายๆแบบตะวันตกนะครับสำหรับที่เห็นว่ามีต้นหมากรากไม้ประเภทพืชล้มลุก พืชที่ใช้เป็นอาหารเนี่ยตรงนี้เราใช้พื้นที่ ตรงเนี้ยเป็นศูนย์การเรียนรู้ ซึ่งน้อมนำแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
อืมครับ
นะครับอย่างน้อยๆก็เอามาให้ อนุชนรุ่นหลังหรือลูกหลานนะครับได้เข้ามาศึกษา จริงๆแล้วหลักๆเนี่ยเราพยายามจะมีฐานการเรียนรู้อยู่เก้าฐานส่วนใหญ่แล้วกำลังพลที่มาใช้ในพื้นที่หลักๆเนี่ยในการดูแล ก็จะมาจากวิวัฒน์พลเมืองนะครับซึ่ง
ครับ
โรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองนี้เขาก็มาอยู่แค่เราระยะสั้นๆ นะครับมาอยู่แค่ช่วงเขาได้รับการบำบัดตามห้วงเวลาเสร็จเขาก็จะกลับ
อ๋อ ครับ
คืนสู่สังคมไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับเรียกได้ว่าที่ค่ายจักรพงษ์แห่งนี้นะครับค่อนข้างครบครันครบเครื่อง
ครับ
ในเรื่องของเรื่องราวประวัติศาสตร์ก็สามารถมาเรียนรู้ได้
ครับ
นะครับเพราะอย่างที่บอกคือที่นี่เป็นค่ายที่ เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้และยังมีในเรื่องของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เป็นร่องรอยผมใช้ว่าชัดเจนมาก
ครับ ครับ
ร่องรอยที่ชัดเจนมากที่สามารถสัมผัสได้
ครับ ครับ
อาจจะไม่ได้สัมผัสด้วยมือทั้งหมดนะครับสัมผัสด้วยตาสัมผัสด้วยอารมณ์สัมผัสด้วยความรู้สึก
ครับ เวตาครับ ครับ
นะครับและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เปิดตามนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของทางกองทัพด้วย
กองทัพบกครับ
นะครับที่จะให้ประชาชนนั้นเข้าถึงพื้นที่ของ ทหาร
ครับ
นะครับแล้วก็มาท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจได้เพราะว่าทหารเนี่ยแน่นอนเป็นทหารของประชาชนอยู่แล้ว
ครับ
พร้อมที่จะให้บริการ
ครับยินดี
อย่างแน่นอน ฝากให้ถึงพี่น้องประชาชนหน่อยแล้วกันนะครับเชิญครับพี่
ครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีความสนใจที่จะเข้ามาเยี่ยมชมค่ายทหารในเชิงประวัติศาสตร์นะครับขอเรียนให้ทราบว่าค่ายทหาร แห่งนี้ซึ่งมีนามเรียกว่าค่ายจักรพงษ์เนี่ยเป็นค่ายทหารแห่งแรกของกองทัพบกนะครับ ซึ่งออยู่คู่กับกองทัพมาช้านานนะครับ อย่างไรก็ก็ตามนะครับถ้าท่านผู้ชมมีความต้องการที่จะมาชมค่ายทหารแห่งนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่กองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่สิบสองค่ายจักรพงษ์นะครับหรือติดต่อโดยตรงได้ที่ผมพันโทนุกูลภูลสวัสดิ์นะครับซึ่งเป็นรองหัวหน้ากองกิจการพลเรือน นะครับหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์แปดนะครับจำง่ายๆครับศูนย์แปดก่อนนะครับแล้วก็หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหกศูนย์ศูนย์หกครับหมายเลขจำง่ายอีกซ้ำอีกครั้งครับศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกศูนย์ศูนย์หกนะครับยินดีให้บริการแล้วก็นำท่านผู้ชมทุกท่านนะเข้าเยี่ยมชม ได้ได้ได้ทุกเวลานะครับขอให้ติดต่อมาทางเรานะครับเรายินดีให้ให้ให้การสนับสนุนเสมอครับ
ครับท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกท่านผู้ชมนะครับว่าจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธรรมชาติอย่างที่บอกนะครับป่าเขาที่นี่นะครับอยู่ใกล้กับพื้นที่เขาใหญ่ความเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์นะครับรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มากมายตั้งแต่ยุคธราวดีมาเลยนะครับที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแห่งนะครับที่สามารถเข้ามาเที่ยวแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้สำหรับที่นี่ค่ายจักรพงษ์นะครับที่จังหวัดปราจีนบุรีมณฑลทหารบกที่สิบสองครับวันนี้ขอบพระคุณ
ครับ ครับ
พี่อนุกูลนะครับพันโทอนุกูลภูลสวัสดิ์นะครับเป็นตัวแทนของมณฑลทหารบกที่สิบสองค่ายจักรพงษ์มาให้ข้อมูลในวันนี้
ครับผม ครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่
ครับยินดีครับ
ครับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับผู้ชมผมกับ พันโทอนุกูลนะครับขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ